สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องมิวทำอะไรนะคะ วันนี้ก็กลับมากันอีกแล้วห่างหายไป1อาทิตย์ขอโทษด้วยนะ ก็คือวันนี้เนี่ยน้องมิวจะพาทุกคนมาทำ แลบนะคะก็คือเป็น dungeon นั่นเองนะคะชื่อว่า dungeon ห้องทดลองของวูล์ฟเชฟโดยใครที่อยากจะเข้ามาทำ dungeon เนี้ยก็คือจะต้องทำ quest ห้องทดลองของ wolfchev แล้วก็ทำ quest คำสาปและบริษัทรีเกนเบอร์ก่อนนะคะถึงจะสามารถลง dungeon นี้ได้ทุกๆ3วันนั่นเองค่ะ โดยของอันเนี้ยจะเป็นของที่น้องมิวสวมใส่นะคะเพื่อจะที่จะลงแล้วก็ลงไปในแลบ2แลบ3เพื่อจะเดินผ่านไปยังแลบ4ซึ่งมี NPC ที่จะพาเราเข้าไปลงดันก็คือจะต้อง เดินทางผ่านทั้งแลบ2แลบ3และแลบ4นะโดยของที่น้องมิวใส่ลงไปนะคะก็จะมีหลักๆคือหมวกสตันบวก7นะคะแล้วก็มี ธนูยิงใยนั่นเองนะคะแล้วก็จะมีลูกธนูใบนั่นเองค่ะซึ่งสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือทุกคนจะต้องทำ ASPD ให้ได้ 193 นะคะ เพื่อว่าจะได้ออกสถานะบ่อยๆนะ ทั้งสตัน ทั้งใบแล้วก็ใยนะคะ คือยิ่งยิงรัวๆ ยิ่งจะออกบ่อยนะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปดูกันเลยนะคะ กดยาเร่งนะคะ กด Power Boost กด YAB นะคะ แล้วก็กด Skill Improve กับ Skill Falcon เท่านี้ก็ ASPD 193 แล้วค่ะ สำหรับน้องมิวนะ โดยที่ ตัวน้องมิวอาจจะมีปากโป่ง SPD แล้วก็มีปีกทอง SPD ร่วมด้วยอะค่ะ โอเคค่ะ จากชั้น2ก็ลงตรงกลางนี้ไปเลยนะคะ ลงไปยังชั้น3 เสร็จแล้วก็ พยายามวิ่งไปที่จุดแดงตรงขวาล่างนะคะ ทางนั้นน่ะ ถ้าเราทำ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะ มันจะเป็นทางเข้าไปสู่แลบ4ค่ะ มาถึงแล้วนะคะ ทางเข้าสู่แลบ4ก็คือเราก็เคลียร์มอนแถวนี้เนาะ ก่อนเราจะเข้ามาเนาะ นี่ค่ะ ก็จะติดทั้งใบทั้งสตันเลยนะ มีกี่ตัวน้องมิวก็สู้ได้ค่ะ นี่ ก็เตรียมของอย่างที่น้องมิวว่าเนาะ อาจจะกด เพิ่ม สาระเพิ่ม stat ตัวเองนิดนึงเนาะ เพื่อให้ตัวเองยิงแรงขึ้นยิงเร็วขึ้นค่ะ ก็อย่าลืมเตรียม ใบธาตุมาด้วยก็ดีนะคะ ถ้าใครขี้เกียจเตรียมลูกมาเนาะ ก็โดยที่ตัวพีชเนี่ยจะแพ้ธาตุมืด ตัวธนูจะแพ้ธาตุดินนะคะ ตัวนักดาบจะแพ้ธาตุน้ำ ถ้าเป็นแอดก็จะแพ้ศักดิ์สิทธิ์เนาะ ถ้าเป็นพ่อค้าจะแพ้ลม ส่วนถ้าเป็นวิสาจก็จะแพ้พวกธนูวิญญาณนะคะ ก็ เอาใบธาตุหรือเอาลูกธนูมาสับเปลี่ยนกันเอาเนาะจะได้ยิงได้แรงๆโอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นชั้น4แล้วนะคะ ก็พอเรามาถึงชั้น4แล้วเนาะก็ให้เราพยายามวิ่งไปข้างบนค่ะตรงกลางเนาะ ตรงที่เป็น ว่างๆข้างบนนั้นน่ะห้องใหญ่ๆอะค่ะ ตรงนั้นก็จะมี NPC อยู่เนาะก็คือให้เราไปคุย NPC ระหว่างนั้นก็ เราก็เคลียร์มอนไปเนาะ อาจจะถ้ามากันเป็นตี้แบบเนี้ยก็คืออาจจะไปกันเป็นตี้เดินไปเลยก็ได้จะได้ไม่ต้องเปลืองวิ่งตี้เนาะหรือถ้าเป็นอย่างมิวอะมิวมากับเพื่อนคนเนาะ2คนก็อาจจะวิ่งแยกกันไปเจอกันข้างบนนู้นก็ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวมิววิ่งไปแล้วนะ โอเคตรงนี้พอได้แล้วค่ะ ก็มอนก็จะชุกชุมพอๆกับชั้น3เลยนะ โอ๊ยเพื่อนมิวเพื่อนมิว เดี๋ยวเออโอ๊ยเยอะเยอะมากค่ะ ค่อยๆ เดี๋ยวนะค่อยๆเคลียร์ไปค่ะ วางแท็บช็อตไปนะ เฮ้ย อย่าเดินลงไปเดินขึ้นมาเดินขึ้นมา อย่าลากขึ้นมาเยอะโอ๊ย เพื่อนมิวลากขึ้นมาเยอะเลย วางแถบค่อยๆช็อตมันไปก็ได้ค่ะ คือต้องค่อยๆไล่ฆ่าทีละตัวค่ะถ้าโดนรุมก็ไม่ไหวเหมือนกันค่ะ ค่อยๆล็อกช็อตมันไว้ทีละตัวนะแล้วก็ค่อยๆเคลียร์ค่ะ เพื่อนมิวตายไปแล้ว ระวังอย่าไปโดนไฟสิอุ๊ยๆๆๆบอกเขาหมดอีก โอเคค่ะค่อยๆยิงไปนะทีละตัวอันนี้มันช็อตอยู่ ประมาณ5 6 7ตัวได้โอ้โฮหลายตัวเลย ค่อยๆเคลียร์ไปนะคะ ธนูใยอะค่ะเวลายิงแล้วตัวมอนติดใยปุ๊บเนี่ยพวกนี้มันจะวิ่งหนีกันนะคะก็ใช้ได้ดีในการเคลียร์พวกนี้เลย เคลียร์แบบให้ไปไกลๆนะ โอเคค่ะ ก็ ถ้าใครเล่น Ranger มี Trap Shot ไว้ก็ดีเหมือนกันค่ะ ให้ ค่อยๆเคลียร์ได้นะ โอเคค่ะ เฮ้ยค่อยยังชั่วมีจะไม่รอดแล้ว6-7ตัวเลยนะคะเมื่อกี้ อุ๊ยๆโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ <chuckles> โหดมากตัวนี้โหดมากอื้อฮือ ต้องเหมือนจะต้องใช้ธนูวิญญาณหรือว่าเคลือบธาตุอะค่ะถึงจะยิงเข้าอะเมื่อกี้มันรัวๆเลย โอเคค่ะตอนนี้ พอพวกเนี่ยพวกเศษพวกอะไรพวกเนี้ยติดไหม้แล้วก็คือไม่เป็นปัญหาแล้วนะคะก็คือ ก็เหมือนแบบเป็นง่อยแล้วก็คือไม่สามารถใช้ skill กับเราได้แล้ว ก็คือรอวันล้มอย่างเดียวแล้วติดทั้งตันติดทั้งใยติดทั้งใบ้เลยนะคะ ก็ <laughs> ตอนนี้ SPD นี่คือแบบ น่าจะประมาณไม่ถึง190ละเลยยิงช้าหน่อย โอเคค่ะ ก็ค่อยๆเคลียร์ไปนะก่อนลง โดยของที่น้องมิวใส่เนี่ยจะเป็นเซตไวท์วิงก่อนนะคะ เพื่อว่าน้องมิวจะใช้เซตไวท์วิงเนี่ยกับบิ๊กคอสโบนในการเคลียร์ฝูงหมาป่าทั้ง3ห้องนะคะ เนาะ แล้วก็ทุกคนอย่าลืม ตอนจะลงเนี่ยอย่าลืมสร้างตี้นะคะ สร้างปาร์ตี้ก่อนเนาะ สร้างปาร์ตี้แล้วก็ คุยกับตัว NPC ได้เลยค่ะ ก็เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปเดี๋ยวน้องมิวจะขอเร่งเวลาเร่งคลิปหน่อยนะคะ ทุกคนก็ไปดูกันได้เลย ก็ใช้แท็บ ช็อตช่วยนะคะ พยายามลากมอนเนาะ มาโดนแท็บช็อตแล้วก็ arrow นั่นเอง ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็ให้มาคุยที่วาล์วด้านล่างนี้นะคะ เขาจะบอกให้ว่าเราจะต้องคุยกับวาล์วซ้ายหรือวาล์วขวานะคะ แล้วก็หมุนตามที่เขาบอกเนาะ ก็ไปชั้นต่อไปได้เลยค่ะ โดยชั้นนี้ก็ใช้สเต็ปเดิมนะคะ ก็คือ พยายามให้ ลากให้ตัวของหมาป่าเนี่ยมาติดแท็บนะคะ แล้วก็ค่อย arrow นั่นเอง <laughs> แต่ก็ต้องระวังลูกธนูหมดด้วยนะคะ หรือว่าแบบปูหมดเงี้ย ก็ต้องคอยเติมตลอดนะคะ คือแบบ ต้องแบบ เนี่ยก็จะโดนแบบเนี้ย ต้องคอยเช็คนะคะ ทั้งรูแล้วก็ลูกธนูนั่นเอง ก็ดีที่ตัวเองยังมี AG เยอะนะ ก็ยัง arrow ไม่โดน นี่ถ้าแบบลากเยอะกว่านี้โดนลุมแล้วก็แบบลูกธนูหมดนี่คงแย่มากๆเลยนะคะ โอเค ก็พยายามลาก โอ้เยอะๆๆๆๆๆเยอะๆๆๆโอเคค่ะ ลากมานะ ลากมานะ โอเคค่ะ ใครว่าสายหมา arrow ไม่ได้นะคะ <laughs> นี่สายหมาเราก็ arrow ได้ อินของน้องมิว1นะคะ อันนี้ที่เห็นแบบไล่ไว้นี่ <laughs> เพราะน้องมิว เร่งคลิปนะคะ จริงๆก็ไล่ช้าเหมือนกันแหละ แต่อาจจะเพิ่มอะไรหลายๆอย่างเข้ามาช่วยทำให้ไล่ไวขึ้นนะ โอเคค่ะ เตรียมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปชั้นต่อไปได้เลย อันนี้ก็เป็นห้องที่3นะคะ ก็เจอหมาป่าเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวก็ลากแล้วก็ arrow ลากแล้วก็ arrow เหมือนเดิมเลยค่ะ โอ้ยตายแล้วว้ายว้าย โอ้ยโดนลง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 พยายามดึงวางแถวแล้วดึงมันมาค่ะ ให้มันมาช็อตโอ้โห โอเคโอ้ยเกือบตายนะคะเมื่อกี้ก็คือ <laughs> ค่อยๆลากทีละ4ตัว5ตัวก็ได้นะคะ ไม่ต้องลากเยอะก็ได้ จะลำบาก ลำบากเลยน้องมิวเมื่อกี้ มีเป็นปั๊มมันเผานะคะ โอเค ทีนี้เราก็เก็บครบทั้ง3ห้อง ห้องต่อไปจะเป็นห้องบอสแล้วนะคะ คนก็เตรียมพร้อมกันให้ดีนะ ลงห้องบอสเนาะ ก็คือหลักๆก็คือต้องเตรียม ธนูใยนะคะ เนาะ พยายามหามุมยิงบอสให้ได้ แล้วก็ต้องเราจะต้องดูให้รู้ก่อนว่าอาจจะต้องตายสักครั้งสองครั้งก่อน เพื่อให้รู้ว่าบอสเป็นตัวไหนนะคะ เพราะว่ามันจะอยู่กันรวมๆเนาะ โอเคค่ะ ดูคาโมเฟกก่อนนะ ค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบหาดูนะ ไม่รู้ว่าบอสเกิดหรือยัง ค่อยๆกระดึบกระดึบมองหาดูนะคะว่าบอสอยู่ไหนเอ่ยเอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วนี่นี่แน่เลย น่าจะเป็นบอสแอสค่ะช็อตเอ้าโอ้โห อือหือ อือหือโอ้โหมุดด้วยมุดอยู่ด้วยยากค่ะถ้าบอสมุดอยู่นี่ยิงไม่ได้เลยนะคะเนี่ย บอสเป็นบอสแอสนะคะตัวนี้เดี๋ยววิวเอาข้อมูลให้ดูนะคะ บอสเป็นบอสแอสนะคะเลือด4,200,000เนาะ แล้วก็แพ้ Holy แพ้ศักดิ์สิทธิ์นะคะโอ้ มีโอกาส 15% drop epic ด้วยเนาะ โอเคก็หวังว่าจะ drop มาให้นะคะโอ้มันขึ้นมาละเดี๋ยวรอจังหวะ มันไปไกลน้องมิวก่อนนะเดี๋ยวน้องมิวจะเกิด สำหรับ Ranger นะคะก็จะมีวิธีเล่นหลายวิธีนะเราอาจจะ arrow ฝากก็ได้นะแต่อย่างน้องมิวเนี่ยน้องมิวเป็นสายหมาเนาะน้องมิวก็จะเตรียมเซตที่เอาไว้ยิงใยเลย สำหรับ Ranger สายหมาอย่างน้องมิวก็ จะแนะนำนี่เลยเป็นเซตตามนี้เลยนะคะ Build SPD ให้193นะแล้วก็ ทำ damage ให้สูงๆไว้แล้วก็ เตรียมธนู Keeper Bow 2ม้าดำเนาะเอาไว้ยิงใยจับบอสให้ได้นั่นเองค่ะ โอเคพร้อมแล้วค่ะ ก็ ของน้องมิว ก็ไม่รู้ว่าขาดอะไรเนาะ SPD ได้192ก็เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ก็ค่อยๆเดินไปนะคะ เพราะว่าต้องพยายามทำให้บอสอะอยู่แบบปลายจอของเราเลยนะคะ แล้วก็ยิงใยให้ติดเนาะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะบอสมันเห็นเรานิดเดียวมันวิ่งมาตีเราล้มแล้วก็คือบัฟเราก็จะหายหมดเลยค่ะ นี่เห็นแล้วเห็นแล้วแต่ยังไม่เห็นบอสนะคะ เห็นลูกน้องมันอยู่ นี่เห็นละ เฮ้ยมัน คือบอส คือบอสติดใยแล้วค่ะ แต่คือระยะยังไม่พอนะคะ คือบอสติดใยก็จริงแต่คือแบบพาลูกน้องแห่กันมาแบบใกล้ตัวเรามาก คือไม่ได้อะค่ะ มันต้องแบบอยู่ไกลไกลจริงๆเลยนะ แล้วก็ตัวบอสแอดไม่ยอมติดแท็บช็อตด้วยนะ น้องมิวก็เลยลองเปลี่ยนเป็นแท็บหนีบเอาเนาะ โอเคค่ะ มิวก็พยายามวางแท็บหนีบดูนะ โอ้ยมันมาค่ะ เดี๋ยวนะ โอเคเห็นชื่อแล้วยิงได้ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห ติดใยแต่แบบ มาใกล้มากเลยค่ะ กี้อุตส่าห์เห็นแค่ชื่อนั้นน่ะ มิวไม่แน่ใจว่าตัวเองแบบยิงไม่รัวพอเหรอหรือยังไงทำไมแบบ มันเดินไวมากๆเลยค่ะ อาจจะต้องเดี๋ยวนะเดี๋ยวลองดู อีกสักรอบ วางแถบนี่ไปเนาะ มันต้องหามุมดีๆอะค่ะ ต้องพยายามเนาะ หามุมที่จะยิงมันให้ได้ ค่อยไปดูนะคะ กระดึบกระดึบไป นี่นะ เดี๋ยวค่อยๆเล็ง โอเคค่ะ นี่มุมนี้ได้ เรียบร้อย เสร็จแล้วมิวแล้ว ตอนนี้ เรียบร้อยค่ะ ไม่ขยับแล้วค่ะ ตอนนี้ น้องมิวก็ปรับความเร็วคลิปกลับมาให้เป็นปกติแล้วนะคะ ก็ ตอนนี้แอดก็ โดนใจเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือ ประมาณนี้นะคะ พยายาม กดบัฟกดอะไรให้รักษาความเร็ว ไว้ให้ได้อยู่ในระดับนี้นะ สักประมาณ 192 193 191 อะไรเงี้ย อยู่ประมาณนี้เนาะ แต่ต้องระวังนะ ถ้าเราไปกด AB อ่ะ บางครั้งมันจะหยุดยิงนะคะ ก็ พยายามปล่อยมันยิงไปตามนั้น แล้วก็คอยเติมลูกธนู คอยเติมใย เช็คดูให้พร้อมนะคะ คือน้องมิวเตรียมมาเรียบร้อยละ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร นิ่งละ นิ่งว่านอนสอนง่ายแล้วนะคะ ก็คือประมาณนี้ค่ะ มันต้องเอียงๆหน่อยค่ะ มิวคิดว่านะ มุมมันเนี่ย ถ้าอยู่ในมุมเอียงเนี่ย มันจะได้หลายช่องนะ มันต้องเป็นระยะที่แบบพอดีพอเหมาะ มันถึงจะยิงได้ ก็คือเอียงๆอะค่ะ เฉียงๆหน่อยนะ เรียบร้อย MVP เด้งนะคะ โอ้โห แต่เกลือมากเลยนะคะ drop มาแค่ Ghost Shield กับ High Weapon นะ โอ้โห เป็นของที่ต้อง drop อยู่แล้วนะของเนี้ย ไม่มีไอปิกอ่ะ โอ้ยเซ็งเลย 15% อุตส่าห์กดคูณแหน่ แต่ก็นะ กดคูณมันก็ขึ้นมาประมาณ 20 ขึ้นมาเป็นสัก 20 เปอร์มั้ง แต่ก็นะคะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวครั้งหน้าเอาใหม่ ก็ จบกันไปแล้วนะคะ กับการรีวิวการสายหมาลง แลบ ดันเจียนแลบนั่นเอง ก็จะประมาณนี้นั่นเองค่ะ โดยที่แลบเนี้ยเราจะต้องฆ่าบอสทั้งหมด 13 ตัวเลยนะคะ 13 อาชีพ ซึ่งเป็นอาชีพ High Class นะคะ ก็คือ ทุกๆ 3 วันนะคะ แลบเนี่ย quest นี้ก็จะ รีมาให้เราได้ลงทุกๆ 3 วันนั่นเอง ก็คือก็จะสุ่มบอสเกิดนั่นเอง เราก็มาไล่วนฆ่ากันนะคะ โดยที่น้องมิวเนี่ยได้ฆ่าไปทั้งหมดแล้ว 4 ตัวด้วยกันนะคะ ก็จะตามนี้เลย ก็ทุกๆ 3 วันก็มาลงเรื่อยๆนะ แล้วก็ หลังจากเราฆ่าครบทั้ง 13 ตัว เรากลับมาคุยกับ NPC อีกรอบ NPC จะสุ่มของตามนี้นะคะ นี่ตามนี้เลย ให้เรานะคะ ก็ นี่ค่ะ ก็จะต้องไปสุ่มดวงดูนะว่าจะได้อาวุธหรือว่าได้หมวกอะไรดีๆบ้างไหมนะคะ ที่ยังไม่มีใครได้เลยนะ เท่าที่เห็นในพรตอนนี้ เอาละค่ะ ก็จบกันแล้วเนาะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ให้น้องมิวด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าว่าน้องมิวจะมาทำอะไรอีก ยังไงขอบคุณทุกคนมากนะคะ แล้ววันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ